สวัสดีครับพบกับช่องจิ๋ตเที่ยวกินเดี๋ยวนะครับวันนี้พามาอัปเดตที่เขาชีจรรย์พัทยานะครับเมื่อเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่ก็บรรยากาศเขาชีจรรย์ณวันที่5 ธันวา อัปเดตล่าสุดนะครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวจีนไม่มี ก็พอมีนักท่องเที่ยวไทยบ้างนะครับ ก็เดินสบายครับถ่ายรูปสบายครับคนไม่เยอะ ใครได้มาพัทยาก็ลองแวะมาดูครับ ช่วงนี้คนไม่เยอะ ถ่ายรูปสบาย นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ อัปเดตล่าสุดนะ วันที่5 ธันวาวันพ่อพอดีครับมันหยุดนะครับ นี่ครับ ก็พอมีคน มาเทินเที่ยวเล่นถ่ายรูปกันนะถ่ายรูปสบายครับตรงนี้คนไม่เยอะ สวยครับ ถ่ายรูปสบายถ่ายรูปง่ายครับเพราะว่าคนไม่เยอะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆมุมสวยๆถ่ายรูปเยอะครับตรงนี้ บรรยากาศดี ช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่กลางวันณเวลาประมาณบ่ายโมง ลานถ่ายรูป สวยครับสวยสวย สวยมากๆอัปเดตให้ดูนะครับถ่ายไม่เยอะถ่ายนิดเดียว จะอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไง มีนักท่องเที่ยวเยอะไหม ไม่ได้เดินขึ้นข้างบนนะครับถ่ายดูรอบๆประมาณนี้ เพราะว่าผมเคยถ่ายไปอยู่คลิปอยู่แล้วนะครับ ลองไปหาดูคลิปเก่าก็ได้ครับส่งข้างบนตรงข้างบนนี่ก็เป็นสระน้ำ แล้วก็มีพระพุทธประวัติที่สลักไว้ตรงหินตรงนู้นนะครับ ลองไปอ่านดูครับ ณวันที่ 5 ธันวาคม 2020 นะครับ ก็มานั่งพักผ่อนนั่งเล่นๆก็ได้อยู่นะครับบรรยากาศเย็นตรงนี้อากาศไม่ร้อนมาก ก็อัปเดตให้ประมาณนี้ครับถ่ายยาวก็เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อครับไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ใครได้ผ่านมาก็ลองแวะมาถ่ายรูปเช็คอินดูสวยๆด้วยนะครับไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพัทยาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับไปแล้วครับบาย